เป็นคนหนึ่งนะคะที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าชอบเข้าร้านทำผมค่ะ ชอบทำสีผม ชอบไปยืดผมนู่นนั่นนี่ทำกับอะไรกับผมเยอะแยะมากมายเลย เวลาที่เจ้าอาบน้ำอะค่ะ เจ้าก็จะแบบผมร่วงคือมันร่วงแบบติดมือมาเป็นกำๆเลยนะคะ แล้วก็มันบางทีมันร่วงแบบกลางศีรษะหรือแบบมันหลุดออกมาเป็นคือมันเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนผมเราไม่แข็งแรง พอทีนี้เนี่ยเจ้าก็เลยมองหาตัวช่วยว่าจะทำยังไงดีนะคะ ให้ความมั่นใจของตรงนี้ของเรากลับมานะคะ จนมาเจอตัวนี้เลยค่ะ Balance H ค่ะ รักมากนะคะ บอกเลยใช้ทุกวันและใช้ง่ายมากๆค่ะเพื่อนๆคือเจ็ดวันแรกเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าลูกผมตรงนี้ลูกผมตรงตรงบริเวณหน้าหัวที่เราที่เราแบบบางๆเนี่ยมันขึ้นมาเยอะมากๆเลย ตรงบริเวณกลางหนังศีรษะตรงนี้ค่ะ ที่เคยร่วงล้านนิดนึงอะนะคะ ก็ดกดำมากขึ้นค่ะ หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะเราก็ฉีดไปเลยบริเวณที่เราต้องการแบบนี้สักหนึ่งปั๊มสองปั๊มนะคะ แล้วเราก็ขยี้นิดหนึ่งแค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลย บอกเลยนะคะว่าขวดเดียวเอาอยู่ค่ะ ปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางนะคะ หายไปหมดเลยค่ะ ชอบมากค่ะ